กลายเป็นดราม่ากลางโซเชียลนะคะหลังจากที่มีเพจดังค่ะออกมาพูดถึงข่าวเมาส์ปริศนาอักษรย่อซึ่งมีการโพสต์นะคะบอกว่านั่งกินข้าวอยู่เมื่อกี้ก็คือเหลือบไปเห็นหมอลำสาวแอบกุ๊กกิ๊กกับนักร้องร่างทองที่ชอบถ่ายคลิปหน้ากระจกแล้วผัวที่เป็นเจ้าของวงจะรู้ไหมวะพร้อมกับแฮชแท็กค่ะชอบดูชิงช้าสวรรค์หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปงานนี้นะคะมีบางคนอ่านแล้วก็พุ่งเป้าไปที่นักร้องสาวอย่างแอนอรดีแบบทันทีทันใดค่ะจนรถทัวร์นะคะแล้วก็ชาวขาเผือกขาเมาส์เนี่ยก็เริ่มเข้าไปสืบเสาะเริ่มทำงานกันในโซเชียลด้านแอนอรดีพอได้เห็นข่าวนี้แล้วค่ะเจ้าตัวรีบออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยเผยว่าครั้งแรกที่เห็นข้อความทีแรกก็คือเอ๊ะทำไมเหมือนว่าเป็นเราเลยแต่นักร้องหนุ่มร่างทองเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกว่าเป็นใครไม่คิดว่าเกี่ยวกับเพลงด้วยซ้ำแต่ประโยคปิดกับแฮชแท็กสุดท้ายก็เป็นเราอยู่ดีอ่านแล้วก็คือรู้เลยตอนนั้นคือสั่นทำอะไรไม่ถูกเจ็บและเสียใจสุดๆกลัวคนเข้าใจผิดว่ามันคือเรื่องจริงพี่บอยก็ถามว่าทำยังไงดีทำไมเขาเขียนข่าวแบบนี้และแน่นอนก็คงรู้สึกไม่ดีกับแอนด้วยเหมือนกันซึ่งแอนไม่เคยไปไหนคนเดียวถ้าไปก็ต้องมีน้องๆทีมงานไปด้วยตลอดโดยเวลาไหนที่ห่างกันเนี่ยแอนกับพี่บอยก็คุยกันตลอดรายงานกันตลอดคนที่ติดตามจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงเรามีครอบครัวแล้วมีสามีและลูกสาวที่น่ารักและแอนก็รักพวกเขามากเหมือนกันสามสิบสามปีที่ผ่านมากว่าจะมีวันนี้แอนไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เคยผ่านชีวิตที่ไม่ดีมาเหมือนกันจนมาถึงวันนี้กฎหลักของชีวิตคู่เราคือเราจะไม่ผิดศีลข้อสามเด็ดขาดเพราะเราดูแลคนบริหารคนเราจะต้องมีสัจจะซื่อสัตย์ต่อคนรักและอาชีพของเราและสำคัญคือซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณที่สนับสนุนเราก็คือแฟนคลับคนติดตามเขาจะมองเราอยู่เสมอวันนี้จะขอร้องไห้ขอให้เรื่องนี้และความรู้สึกนี้ผ่านไปไวๆและต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคดีพลิกสุดๆเมื่อทางเพจข่าวลูกทุ่งค่ะออกมาเปิดเผยว่าข่าวลือเรื่องชู้สาวทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นแค่คอนเทนต์โปรโมทเพลงของค่ายเท่านั้นค่ะโดยมีการเผยนะคะว่ามันเป็นเพียงการโปรโมทเพลงคู่ใหม่ที่ชื่อเพลงว่าศีลเสมอกันที่แอนอรดีเนี่ยร้องร่วมกับอ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์ของค่าย Bamboo Beat ค่ะปัญหาใหญ่ก็คือการสร้างข่าวเช้านี้เนี่ยไม่ได้มีการบอกศิลปินล่วงหน้าทำให้ศิลปินเนี่ยตกใจจริงๆซึ่งทางด้านค่ายเพลงเองนะคะก็ออกแถลงการขอโทษด่วนๆเพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะหลังจากที่มีการเผยเบื้องหลังข่าวลือนี้เนี่ยทัวร์ลงหนักเลยทีเดียวค่ะโดยด้านค่ายเพลงนะคะก็ออกแถลงการขอโทษแอนอรดีและบอยศิริชัยรวมไปถึงอ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์ด้วยค่ะที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนซึ่งมีการอ้างว่าเป็นเพียงการทำงานตามขั้นตอนปกติ ของการผลิตผลงานเพลงเพื่อโปรโมทเพลงศีลเสมอกันโดยไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงโดยก็มีการออกแถลงการขอโทษนะคะสองฉบับด้วยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเองแหละค่ะเรียกว่าคดีพลิกสุดๆนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วทางชาวเน็ตชาวขาเผือกขาเมาส์เองเนี่ยก็นำทัวร์ไปลงทางค่ายอย่างหนักเลยทีเดียวแหละค่ะโดยแอนอรดีนะคะก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ข้อความตัดพ้อค่ะว่าขอโทษแล้วไงความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วแอนก็ยังรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ดีค่ะแล้วคนที่ได้อ่านนะคะจะมองเรายังไงทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยขณะที่ทางด้านของบอยศิริชัยก็มีการเคลื่อนไหวนะคะถึงข่าวลือที่เกิดขึ้นแล้วล่าสุดเนี่ยก็มีการแชร์โพสต์ของแอนอรดีค่ะพร้อมกับบอกเลยว่าโคตรสงสารแฟนผมเลยเอาเป็นว่าเรื่องราวดราม่าครั้งนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายดีกว่าค่ะแล้วก็รอติดตามผลงานของแต่ละคนกันต่อไป